นั่งลงนะครับ แล้วก็ด้านหลังยืนนะครับ เอ่อ
ได้ถ่ายภาพแล้วครับวันนี้
พี่ห้อง ให้เป็นทำพิธีถือ ยังชีพไว้เป็นเรื่องแล้วนะครับเก็บภาพ ที่เก้าอี้ ครับภาพไหน เสียใจที่ ครับไป ถือป้ายไว้ด้วย มันบังกัน
มันเวียนหัว <laughs> ไม่รู้นะครับมันก็นิ่งสุดแล้วนี่ผมนั่งนิ่งสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะซื้อไอ เขาเรียกอะไรที่จับโทรศัพท์อยู่
เรียนเชิญพี่น้องจักสองสามคนไปถ่ายรูปร่วมน้ำเพิ่นนะครับ
ไม่รู้ว่าอะไร
เพิ่นถ่ายรูปแล้วเพิ่นก็จะได้มูก
ทายกับเจ้าหน้าที่แล้วก็
จุดแม่นเพิ่นจะได้แจกของเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวรอบนี้ขอทายเฉพาะกลุ่มก่อนนะครับ
เอาถ่ายกลุ่มนะครับเนาะ
รอบต่อไปจะทายกับทางเจ้าหน้าที่
อ่า
ทางชาวบ้าน
ตีนาตีนะ
ครับครับครับ
เพราะว่ามันแคบ
ครับครับผม
ได้เราให้ซื้อให้เนาะ
รอบนี้เพิ่นจะถ่ายกลุ่มเพิ่นก่อนนะครับเด้อ ขยับอีกนิดนึง ผู้ใดบ่มีเก้าอี้ก็นั่งตักกันก็ได้บ่เป็นหยังดอกเก้าอี้บ่หัก
รอบนี้เพิ่นไทยอยู่ รอบนี้เพิ่นสิไทย
เอาผู้ใดอยากได้ลูกชุดนะครับเด้อเขามาไทยเอา FC ทั้งหลายแหละ มาผู้ใดอยากได้รูปเพิ่นมาถ่ายเอามีแต่ผู้สวยๆงามๆผมเดี๋ยว
นี่ อะไรกันด้วย
ผมว่ามันดารา ก็คือว่าเป็นหมอลำจ้าเป็ด
นี่ <laughs> นี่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 
สอนหลายนี่นี่
มีหยอกกันด้วย
ส่งลูกชายไปเรียนหมอลำซะบ่
นี่นะนี่นะมองกล้องนี่นะ หนึ่งสองสามลูกครับหนึ่งสองสาม โอเค
นี่นี่นี่
โอเค
นี่
เห็นบ่เนาะเนาะเห็นบ่เนาะนี่
โอเค วันนี้ผมขอตัวแทนจากทางเจ้าหน้าที่
เอาตาจันเลยครับตาจันเลยอาจารย์คุณน้อยใส่เป็นตัวอย่างก่อนตาเล็กกรรมการทั้ง3-4 คนครับ
ฟ้าขอบคุณ 4,800 คนนะครับ <laughs> ลืมดูเลยเมื่อกี้
ครับ
ฟ้า 4,000 ขอบคุณมากๆนะครับ พี่น้องขอบคุณการรับชม
เรียนเชิญ
ถ่ายรูปกับพี่น้องนะครับ
หมู่บ้านมันคงนะครับจาก2-3 คนรวม
หมู่บ้านมั่นคงว่างั้น
ไม่ตัวหนึ่งอยู่ในกระเป๋าผมเองผมอยากเมียบ้านอยู่นี่ จะเป็นดังดีให้
ไม่มาไปไทยมั้ย
อันนี้บ้านได้แจกนะครับเด้อมารับก็เปิดเป็นตัวอย่างก่อนแต่ว่าตอนนี้ถ่ายรูปก่อน
กล้องนี้นะครับกล้องกลางนะครับ หนึ่งสองสาม
โอ้ตาเล็กถอดหมวกนะมันจะไปเห็นความรอ ป้าโอ้ไปอยู่น้ำดาราก็เป็นดาราน้ำเพิ่นเล่นนอกบัดนี้
หนึ่งสองสาม
เอาน้องยังอยู่ทั้งหลังแต่ก็ถึง ยืนติดนิดหน่อยเด้อ
รูปนะครับ
เอาเลยครับทายกันครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเค
เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้กราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ขอบคุณ 5,000 นะครับขอบคุณ
สิงห์มิวสิกนี่อยู่ใส่เนาะเนาะหาจะติดต่อมางานบวชเฮ็ดจังไดล่ะเฮ้ย
<laughs>
ติดต่อผ่านทางไหนเนาะนี่
มีเพจสำนักงานนะครับเพจบริษัทสิงห์มิวสิกมีเดียจำกัดนะครับ
อาพักเฮาก็ไม่อยู่ใส่
อยู่แถวบึงแก่นนครนะครับ
ครับยัน
แม่น
โอ้ย จะได้พยายามอยู่ไกลๆตัวนี้
หลายโควิด สิเสียมวนใส่พี่น้องทั้งจุดสารคามอยู่นะครับ
ครับครับครับ
แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดแล้วก็การจัดงานต่างๆมันถือระงับไปเบิดนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะไปทำการแสดงได้นะครับตอนนี้ผมก็
ครับ ครับ
มีหยอกกันตลอดนะครับน่ารักตลอดน่ารักตลอด
ออนไลน์ ใครอยากไปเบิ่งน้องพาสิงห์นะครับก็สามารถ เข้าไปที่บริษัทสิงห์มิวสิกมีเดียได้นะครับเขาจะมีรายละเอียดให้นะครับ อยู่ใน ฮัลโหลโอเค อยู่ในเพจบริษัทนะครับสิงห์มิวสิกมีเดียนะครับก็จะมีข้อมูลให้ช่องทางการรับชมคอนเสิร์ตออนไลน์นะครับ มื้อนี้นะครับได้มามอบถุงยังชีพให้พี่น้องแล้วก็ขอให้นำมันไปไว้ด้วยครับ
ครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ไม่อยากครับเด้อ ยินดีต้อนรับเสมอครับโทรบอกล่วงหน้าก่อนนะจะได้หาปูหาปลามาลาบสู้กินมาปนสู้กิน
บ่อยากครับบ่อยาก
เสียดายอยู่ว่ามากินข้าวเที่ยงน้ำกัน
เดี๋ยวรอบหน้านะครับขันยังมันก็ดีขึ้นแต่เขากลับมาอีกรอบนึงนะครับ
ครับผม
ติดตามนะครับวันนี้ผมกับเดินทางกลับก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง
ทุกคนสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณพี่น้องนะครับผมทุกไลค์ทุกคนดูเลยเด้อทุก
เอาเร็วๆเด้อ ก็ที่ขึ้นรถก่อนเด้อผู้ใดท่านได้รูปมาเอา
คนเข้ามาดูในไลค์นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นช่วงท้าย
โอ้ยเบิ่งไปเบิ่งมาเนาะ
มอบเสร็จแล้วถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะ
รูปรอดี
แยกย้าย
ที่นี่ขอหาคนครับ
ไป ไม่รู้ว่าจะไปจุดไหน
ขอหาคนขอหาคนเอาแถวหน้าก้อนหาคนรับมอบน้ำเพิ่นละครับ ตามสบายแล้วนะครับเด้อเอาเป็นตัวอย่างมอบรับมอบกับเพิ่นหาคนเอาเทียละคนครับเทียละคนเดี๋ยวจะเฝ้าแล้วครับ
โอ้โห
หาคนครับหาคนหาคนหาคนใจเย็นๆใจเย็นๆครับได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นๆ
วันนี้ไม่รู้กี่ร้อยชุด
อันนี้เป็นตัวแทนก่อนครับอันนี้เป็นตัวแทนซื้อ
หลายร้อยชุดอยู่นะครับไม่รู้กี่ร้อยไม่ได้นับเพราะว่าฝนลงอย่างเดียวนะครับ
ก็ทีเขาก็แคบเนาะเขาเห็น ขยายทั้งเง่าก็ได้
โอ้โห แคบมาก
เอาเป็นตัวแทนมารับมอบถ่ายรูปก่อนนะครับเด้อ ยังพันได้ให้ครับตอนนี้ รับไปแล้วขอมาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวจะเดินตามไล่ซื้อครับ
2 3
เอายิ้มไว้ครับยิ้มให้หน้าตากันละแววตาความสดความชื่นความดีใจก็จะออกมาเองครับ ไอ้ยายนี่ออกไปอีกน้อยเนี่ย ยังไปอีกน้อยเนี่ยมันจะไปเห็นโมด้วยยายจุ๋มยังไปอีกน้อย โอ้มือมือก็สิหมานอยู่ครับเอาโอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อบริษัท สิงห์มิวสิก สิงห์มิวสิกเป็นพระคุณหลายๆครับ ทางบึงแก่นนครนะครับเนาะ สำนักงานอยู่หัน อันตู้นี่ทำทาเรื่องก็ได้หรอครับ <laughs> โอ้เสียง ผมมาก็เสียงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่
วันนี้
โอ้ JBL เนาะ มัน JBT เด้
เดี๋ยว
มันคนละเรื่องเลย
ต้องรอดูว่าทีมงานเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูแจ้งเหมือนกัน เขาก็มาแบบ
ผู้ใดท่านได้รูปแฟนคลับก็เชิญนะครับเด้อ
ด่วนนะครับมา ปุ๊บขึ้นรถแล้วก็มาเลยนะครับ
เชิญเชิญ เพราะว่าสาวที่สวยที่สุดหนุ่มที่หล่อที่สุดก็อยู่ขอนแก่นเฮานี่แหละครับเขาจงภูมิใจไปเลยอีสานเฮานะ
ขอบคุณทุกการรับชมเหมือนกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆครับ
ภูมิใจเลยครับเด้อเขา เป็นสถิติมาแล้วสถิติมาแล้วขอนแก่นเฮานี่หล่อที่สุดสวยที่สุดครับ ของจริงของแท้ครับก็คือกรุงเทพเด้อ
อันนี้เป็นจุดแรกครับอันนี้จุดแรก
กรุงเทพนี่มีแต่ของปลอม
อำเภอโกสุมนะครับไม่รู้ว่ามีกี่จุดนะครับ
เอาให้ผู้ใดไทยบ่ เอาติ
อันนี้น่าจะเป็นบ้านน้องไอซ์สารคาม
โอ้ยไหลไห้ซะน้อยมือแรกนี่อีพ่ออีแม่เอ้ย
ถ้าจำไม่ผิด
รถโรงพยาบาลไว้เด้อ อย่าไหลไห้อยู่มือแรกนี่ โอ้ตาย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  เอาตามสบายแล้วครับเด้อโลกที่ฉันมักมุมเตะนังเลยครับ เอาบัดนี้ อันนั้นก็คือ
โอเคครับพี่น้อง
เป็นภาระ ธุรกิจของเพิ่นโอ้ว่าแม่นครับเป็นกิจกรรมของเพิ่น เพิ่นทำไปที่มอบเขาแล้วเพิ่นก็สิ ตามอัธยาศัยเพิ่นก็สิไปถ่ายรูปถ่ายยังไป บัดนี้ผมก็สิขอ
มันซูมนะพี่น้องอาจจะ
อนุญาตอ่านตามรายชื่อก่อนนะครับเด้อ
มันไม่อาจจะไม่ชัดเพราะว่าซูมไกล
ตาเล็กเตรียมติ๊กเด้อติ๊กช่วยกัน นั่งรัชนีภูขบุตรครับรัชนีภูขบุตรหนึ่งชุดรับกับตาจันเลยครับไม่ต้องเส้นซื้อก็ได้ครับผมใจเย็นๆนะครับเด้อ เพนนี่เขตเจริญครับเพนนี่เขตเจริญการมณีผูเพ่งครับ โอ้ยาย โอ้ระวังหนักเด้อถุงหลายเลยนะยาย ไก่สอน กุณทนทัศน์ครับไกลสอนกุณทนทัศน์ครับผม ย่นอินประจงครับ
มันไปไม่ได้ครับพี่
ยายย่นอินประจง
ถ่ายรูป
นิตยากุลทนทัศน์ครับ ว่าเป็นกุลนั่นทนกุลทนทัศน์เฮ้ยตอนนี้ก็ได้ จักริดพระวิเศษ วนิดาทุยยังยืน กิรนันทุยยังยืนคนนี้น้อกิรนันโอ้มันสื่อผู้ชายตัวนี้ก็เป็นผู้ยิ่งกว่าโอ้
วันนี้กำลังมอบ ของให้พี่น้อง
ประจักษ์ทุยยังยืนโอ้
ที่มารับ
มาอีกแล้วเอา
รอรับอยู่นะครับ
หอบเอา ผักกีฬา สายวันเป็นบ่ผักกีฬาสายวันเป็นบ่
นี่คือเป็นวิธีมอบของ
โอ้ตัวหนังสือไว้รุ่นเนาะ
ให้ชาวบ้าน
อ่านยังยากเลยแต่คนเขียนกับผู้งามเลย
ให้พี่น้องที่ประสบภัยนะครับ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
มารับของ
จังสละไทย
ที่เรามอบให้นะครับที่บ้านสิงห์มอบให้นะครับ
ของสวยๆงามกับไทยไว้เห็นตัว หนูเกียรติด้วยอย่างยืน
บ้านแต่ละหมู่บ้านแต่ละคน
อันนี้ว่าต้องไทยหรอกนี่โอ้ ไทยอยู่ครับไทยอยู่สวยสวยแบบสูงไว้ครับอันนี้สวยแบบสูงไว้
คงจะได้กลับกันแล้วพี่น้องนะ
คำนวณเป็นบ่ ลำดวนดวงกุปมาโอ้ยอ่านสื่อเนี่ยจะของกับพ่อออก เอาโอ้ยตายก่อนแม่เปียง
<laughs> โอเค
สมพิษพงขาวครับสมพิษพงขาว
จะได้กลับกันแล้ว
ผู้ใดได้รับแล้วก็ตามอัธยาศัยนะครับเด้อ สมยศของสมพร สมรเด็กโบราณโอ้ยอยู่ใหญ่หมอนอ่านสมยศสมพรอยู่ ป้าสิตาดวงเจริญเขต
คงจะได้กลับแล้วนะครับพี่น้อง
ปุณดาดวงเจริญเขต
อาจจะไปเดินทางไปที่ต่อไป
โอ้ ยขั้วใหญ่ตัวนี้ ไพวันดวงเจริญเขตอีกแล้วมาเร็วๆอยู่ไหนล่ะ เจ้าซาเด้อ โอ้ทางหลังนี่ โอ้ที่ว่าไม่ยังไม่โอ้มาซอยดิโอ้ยตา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 ยหัวไปนอนตอนนี้ ไป วัดไปเนาะพนันพนันพนัน
เจี๊ยบ
โอ้ยไม่ต้องเอาที่หลังโม่
เจี๊ยบไปขั้นใดนี่
แต่มันบ่เหลือก็ไม่ต้องเอา โอ้ยกินว่าโอ้ยกินกัน
มีจะขั้นมีคนเต็มบ่
ครบแล้ว
อ๋อไปขั้นใดวะ
ลำไผ่บุญสิริบุญศรีเนาะครับนี่ ลำไผ่ลำไผ่อยู่ใส่เนาะลำไผ่บุญสิริบุญศรี เด้บุญหยังบุญสิริบุญศรี บุญศรีเนาะ สำเนียงสังกพัฒน์ สำเนียงสังกพัฒน์โอ้ยสำเนียงชาติอาทิตย์ไม่ตีแพนอยู่ใส่ชาติอาทิตย์ไม่ตีแพน ผู้ใดนี่ ปัญจ ลุล่าเรือเป็นบ่ อ๋อรู้สำเร็จเด้ โอ้สลามกี่เสียงอ๋อปัญจรู้สำเร็จนี่
โอเค อันนี้บ้านนี้ยังก่อน
ปัญจรู้สำเร็จ
ชื่อ บ้านสะดืออีสาน
เดี๋ยวผ่านเนาะ บุญโฮมพิมพ์ทอง
เป็นบ้านของบ้านสะดืออีสานนะครับบ้าน
บุญโฮมพิมพ์ทอง
ของน้องไอซ์สารคาม
โอ้ ยผมก็อยากอ่านซ่าๆเนาะผมก็เหลียวเบิ่งเพิ่นกอดกันผมก็อิจฉา
บ้านสะดืออีสานนะครับตอนนี้ท่วมขึ้นมา ถึงเข้าหมู่บ้านแล้วนะตอนนี้
สวัยดวงสอนยา
ท่วมถนนขึ้นมา
ผู้รินัททเยทชาดวงสอนยา
โอเคครับมาแล้วจะส่ง
ผู้รินัทชาดวงสอนยาแม่นบ่ใหญ่ ภูรินัทชยาดวงสอนยา
บ้านน้องไอซ์สารคาม
อะไรละคนนี้ยังไงนี่
กำลังจะเดินทางกันนะครับ
อุไรละโอ้ ย ผู้ใดเขียนอะไรล่ะ ส่วนหลายๆเรื่องผมอ่านผิดอ่านถึงยังว่าผมเทียบติดได้ครับ อภิวิทย์ ชะลอสวนสุขวสีทุยยืนบรรลุอปยงดวงเจริญเขต ดวงเจริญเขต เมา บัวสีทุยยืน เอา เจดาอย่างนี้
เอา มาแล้ว ครับยังไงดิ โอเคเอา
เจดารัตดวงสอนยาเจดาพรเอง
ครับพี่น้องก็ ส่งน้องขึ้นรถก็โอเคนะครับผมก็จะขึ้นคันนี้
เจดาพรเนาะโอ้เอาเจดาพรดวงตะวันมาเนี่ย ดวงตะวันเอาอ่านนามสกุลบ่ออก
โอเคครับพี่น้อง
น้องโนสีวอน้องโนสีวอ
ส่งขึ้นรถนะครับผม ไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับ
อันจ้องไอ้ผู้ว่าไม่ในเรียกน้ำแน่
โอ้ขึ้นรถ
เรียกไม่บอกว่าไม่ได้เอาคนอื่นเนาะ บอกก่อนนะอันเล็กอันนี้ผมฟังเดือนหนึ่งแล้วเป็นผู้ใด
ส่งขึ้นรถแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
ป่านนี้สีหานา